เลือดออกผิดปกติอย่าคิดว่าเป็นแค่ประจำเดือน เพราะมันอาจเป็นสัญญาณเตือนมะเร็งปากมดลูก ล่าสุดคุณจอย T-Skirt อดีตนักร้องดัง ถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสี่ ซึ่งโรคนี้มันน่ากลัวตรงระยะแรกเนี่ยแทบไม่มีอาการเลย แต่จริงๆแล้วค่ะร่างกายมันส่งสัญญาณเตือนแต่หลายคนอาจมองข้าม ยกตัวอย่างเช่นในเดือนนั้นค่ะ ประจำเดือนของเราเนี่ยหมดไปแล้ว แต่เรายังคงมีอาการปวดท้องน้อยอย่างต่อเนื่อง หรือบางเดือนประจำเดือนมามากกว่าปกติ และก็อาจจะมีอาการน้ำหนักลด แล้วก็อ่อนเพลียร่วมด้วย และสิ่งที่ผู้หญิงอย่างเราทุกคนสามารถปกป้องตัวเองได้ค่ะ นั่นก็คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกหรือที่เรียกว่า แปปสเมียร์ และก็การฉีดวัคซีน เอช พี วี ช่วยลดความเสี่ยงได้มหาศาล เรื่องของคุณจอยสอนให้เห็นว่า อย่ารอให้มีอาการชัดแล้วค่อยไปตรวจนะคะ เพราะหากเจอเร็วโอกาสที่จะรักษาให้หายก็ย่อมมีสูงกว่ามากค่ะ ฝากถึงผู้หญิงทุกคนควรตรวจภายในปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็คอยฟังสัญญาณที่ร่างกายพยายามเตือนเราให้มากๆนะคะ